บูชู หวัดดีจ้าพี่น้อง กาแฟพี่น้อง ฝนตกแฉะแฉะอยู่ ฝนตก 3-4 มื้อติดกันพี่น้อง อันนี้บักทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนหมอนทอง เสียบตอพี่น้องนี่ เสียบตอสองต้น อันนี้ก็เป็นต้นบักม่วงน้อย ยายซื้อมาจักต้น สามต้น บักม่วงน้อยแหม สิยังบ่น้อ เอาไว้นี่ก่อน หมากอีหยังเกาะ หมากองุ่น อันนี้ โอ้ย บ่ทันได้ลง พุ้นน่ะ หลายอย่าง บ่ทันได้ลงสวน มันกำลังแทงยอด <laughs> ยายเฮ็ดนำบ่ทัน มันกำลังแทงยอดต้นหมากปาง อันนี้ต้นเกาลัดนี่ บ่ทันแทงยอดอยู่ อันนี้ส้มสายน้ำผึ้ง กำลังแทงยอดออกพี่น้อง หลังจากอันนี้บักสีดา บักสีดาขี้นก บักสีดาน้อย ยายซื้อมาสิเอาไปปลูกไว้จักต้นกัน ห้าหกต้น นี่บักสีดาน้อย อันนี้สะตอเสียบ อันนี้ขนุน มะขามเทศ มะขามเทศอันหน่วยใหญ่ๆ พี่น้องนี่ ตอนมานี่บ่ทันได้ออกเลย บ่ทันได้ออกกิ่ง พลูก็สงสัยเพิ่นสิท้าวนี่เลยมั้ง พลูบ่ได้เอาไปปลูกซ้ำ อันนี้ก็บักส้มสายน้ำผึ้ง อันนี้ก็ชมพู่ ชมพู่ อันนี้ก็องุ่น เพิ่น องุ่นแม่มด อันนี้ก็กำลังแทงยอด โอ้ย ยุงพี่น้องเอ้ย ลำไยคริสตัล สี่ต้น สี่สายพันธุ์ อันนี้มะลิซ้อนใหญ่ มะลิซ้อน เห็นบ่ อันบักนาว อันนี้เพิ่นกำลัง โอ้ นั่น ดอกเพิ่นพี่น้อง นี่ ดอกเพิ่น เนี่ย หมากอันนาว อันนี้หยัง ตาฮีอิหยังอยู่อิสราเอล ยายซื้อมาสามติ สามต้น หนึ่ง สอง สามต้น อันนี้ก็หมากสีดา แดงปัตตานี ใส่แดง เฟียง ฟึง ชูก้าน กำลังแทงยอด เอ้ย ยุงพี่น้องเอ้ย ชมพู่ ชมพู่ แตกยอดออกดีๆ พี่น้อง นี่ต้นหนึ่ง อันนี้บักเขียบ บักเขียบอิหยังลูกใหญ่ๆ ลูกละโล หนัง บุ้ย อันนี้คืองามแท้เบิ่ง อันนี้ก็บักทุเรียน ทุเรียนแคะอินโด มีจักต้น สามต้น เอาใส่กระถางไว้เกิน บ่ทันมีหม่องปลูก บักเขือกะออกดีดีพี่น้องเบิ่ง บักเขือ ต้นใหญ่ ปลูกไว้ในกระถางเลยนั่น เห็นบ่ กระถาง ต้นบักใหญ่ สามต้น กินบ่ทัน <laughs> อันนี้สิเป็นน้อยหน่า น้อยหน่าหนังเขียวเกษตรโคราชน่ะ เขาใหญ่เนี่ย อิหยังเพิ่นเอิ้น น้อยหน่าเขียว น้อยหน่าหนังเขียวใหญ่ โคราช นี่เห็นบ่ อันนี้หมากส้มโอพม่า หื้ออิหยังสีแดงๆ ส้มโอสีแดง เอามาให้พี่น้องชม อันนี้ก็หมากสีดาแตงโม แม่นบ่ อ่านเบิ่งก่อน บ่แม่น หมากสีดาอิหยังวะ ลืมชื่อพี่น้อง นี่เด้บักนาวอีกต้นหนึ่ง แทงยอดออกดีดี ลำไยคริสตัล ยายซื้ออันกระเจียวสายน้ำผึ้ง 5 กิโล กำลังแทงยอดออกน้อยๆ สวนหม่องนี้แหย่กันอยู่พี่น้องนี่ แหย่กัน ยายปลูกกระเจียวแหน่ ปลูกทุกอย่าง ปลูกบ่ทันแล้วก็มี มันแออัด เพราะว่าแหย่กันไว้คัก ทางพี้ก็บ่ทันสอบเขตเนาะ เพิ่นอันนี้ปัญหากันอยู่ ยายอาศัยว่าซื้อมาเพาะไว้ นี่ ซื้อมาเพาะไว้ ยายสิเอาไปใส่สวนพุ้น เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้ว พุ้นว่างๆ อยู่ พุ้น สิเอาไปใส่พุ้น ตอนนี้แหย่กันก่อน เห็นเสา อันนี้เสายายสิเฮ็ดหม่องปักชำ หม่องตอนเสียบตอนหม่องปักชำ เนี่ยเสาซื้อมา เฮ็ดบ่ทันแล้ว สิเฮ็ดค้างหมากอัน หมากบวบยาวๆ กับหมากโตนยาวซะก่อน เด้อต้นมะขามพี่น้อง มะขามเอาไปใส่อันอิหยังก็ ได้กินเห็ดเผาะแล้ว แกงเห็ดเผาะหลานเอามาส่ง แกงเห็ดเผาะใส่อันผักอีหลอกแหมพี่น้อง แซ่บแซ่บ พวกมาป่าผักบุ้ง ป่าผักบุ้งเด้นี่ เบิ่งป่า เบิ่งมะขาม นี่ป่าผักบุ้งพี่น้อง ป่าผักบุ้ง ป่าผักบุ้ง ผักบุ้งนาเพิ่นมานำดิน นั่นเห็นบ่ เพิ่นมานำดิน งามหายเบิ่ง กับอันเนี้ยเพิ่นว่ามันเป็นยาเนาะ คือผักเกษตร โอ้ยยุง คือผักเกษตร เพิ่นว่าเป็นยาแก้นิ่วแก้ตกขาว เอาอันตากแดดแล้วก็เอาก้างเพิ่นน่ะตากแดดไปต้มเป็นน้ำชา แก้นิ่วแก้ตกขาวแก้สารพัดเพิ่นบอกให้ฟังมาหมอยาผู้อาวุโส มันงามอีหลีเด้เบิ่ง พุ่นน่ะงามงามพี่น้องแต่ว่ามันเป็นอัน เป็นฝาดฝาด นี่เห็นบ่ ฝาดแซ่บเด้กินกับลาบกับหยังนี่ มันงามหลายพี่น้อง แม่นไปเบิดพัวงามหลายแม่นไปเบิดพัวเห็นบ่ยอดงามๆแม่นไปเบิด ต้นแค่ยายเอาไว้สองต้นเอาไว้กิน แต่ว่าหม้องหันยายเอาออกแล้วเห็นบ่ ยายเอาออกแล้ว ยายเอาออกแล้วสิได้กินบ่ เบิ่งเปียง ฝนตกหลายแห่งงามพี่น้องยายปลูกบักเขียบปลูกบักมี่เดี๋ยว ยายพาไปเบิ่ง มันร้อนมันแดดหลาย ต้นกล้วยเราก็คืนชีพ นี่ ปลูกบักขนุนขนุน อันนี้แม่นชมพู่นี่ชมพู่ยายเอาออกมาปลูก มาเบิ่งผักไส้น้อยเด้อผักไส้น้อยพุ่นน่ะ เห็นบ่แม่นไปเบิดมาเด้อเอาไปขั่วใส่กบใส่เขียด นี่ ผักไส้น้อยเห็นบ่ ผักไส้ผักไส้ถือฝนละงาม นี่ดอกไม้ดอกไม้ฝรั่งที่เป็นเขี้ย ยายเอามาปลูกใส่นี่ กับอันหมักบวบเอาไว้ข้างๆกัน อันนี้เสาให้เพิ่นเท้าขึ้นจังซี้ ให้เพิ่นยายสิเฮ็ดข้างนี่ล่ะ อันดำๆนั่นยายเอาอันซื้อผ้ามาคลุมหญ้าแห้วหมูบ่ให้มันเกิดนั่น หญ้าแห้วหมู อันนี้สิแม่นบักแตง คลิปนี้สิยาวแน่เนาะพี่น้องอันนี้บักแตง มันสิเฮ็ดสองคลิปมันยาวโพดอันนี้บักแตง เอาไว้ถ้าตำว่าซั่นปลูกเอาไว้ถ้าตำอยากกินหน่วยน้อยอันนั้นบักฮวงฮอลแลนด์ อันนี้สิเป็น ลิ้นจี่นี่ นี่ลิ้นจี่แบบนุ่มๆพี่น้องเพิ่นต่อยอดแล้ว ปลูกผักขาติดแล้วเด้อพี่น้องเบิ่งอันนี้ขี้หมูเด้งามงามนี่ล่ะ ขี้หมู นี่ผักขาชะอม อันนี้ดอกพุดติ เห็นบ่ โอ้ยฝนตกถึกนี่ ดอกไม้ฝรั่ง สีม่วงน่ะ ยายสิเฮ็ดค้างให้เพิ่นขึ้นนี่ หม้องนี้ก็สิเฮ็ดหม้องอัน ตอนกิ่งต้นไม้สารพัด ถ้าตอนขายแหน่เฮ็ดปักชำไว้ สิเป็นโรงเรือนปักชำต้นไม้ อันนี้ยายคุ้ม ต้นทุเรียน ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว บักทุเรียนเนื้อแดงน่ะพี่น้องเนื้อแดงๆ เป็นบักสีดาเป็น อันนี้คือโต๊ะ ปลูกหน่อกล้วย กล้วยหอมกล้วยไข่กำแพงเพชรเอามาหาหน่อบ่มีหม้องปลูก แออัดกันปลูกหาหม้องปลูกบ่ทันได้พี่น้อง ผักบุ้งผักบุ้ง เก็บผักบุ้งว่าหันไปปลูกเล่นๆนึงก็งามงามเด้ มันบักสีดา บักสีดาพันธุ์หยังบุอโยธยาพะนะ พุ่นน่ะปลูกบักมี่ปลูกกระเจียว ปลูก น้อยหน่า น้อยหน่าหนังเขียว สลิมปิง เห็นบ่ นี่เด้แค่ฝรั่งเหลืออยู่ต้นเดียวซ้ำนี่ มันสิย่างให้ยายบ่นี่แค่ฝรั่งนี่นี่ โอ้ยอีหล่าเอ้ยงามๆเด้ออันนี้สลิมปิง ฝนตกแล้วยอดเขียวดีๆเนาะ อันนี้ใบเตย ใบเตยโอ้ยย่างให้ยายอยู่ 1 2 3 4ต้นนี้ตาย มันนี่ล่ะอันนี้หยังก็ต้นสโหนสโหนเขียวใหญ่น่ะ นี่ ต้นสโหน ซื้อเม็ดเพิ่นมาปลูก ดอกกระเจียว กระเจียวสายน้ำผึ้ง บางมื้อเช้ายายก็เก็บไปแล้วผักบุ้ง พุ่นน่ะอันหลุมๆจังซี้แม่นกระเจียวเด้พี่น้อง กระเจียว กล้วย นี่เด้ยายปลูกมื้อวาน ขนุน ขนุนขนุนนี่ ซ้ายนี่สิเป็นอันขนุน พู้นออกไปหั่นเป็นทุ่งนา ป่าอ้อยเพิ่น นี่เด้ยาย นี่ล่ะ กล้วยไข่ อันนี้สิเป็นอันแค แคโบราณ แคไทยเด้ เดี๋ยวยายสิพาเบิ่งต้นเพิ่น บักม่วง บักม่วง กำลังต่อดอกยอด อันนี้บักเขียบคือกัน บักเขียบยายเอาออกมาปลูก บักเขียบหนังใหญ่ บักเขียบสับปะรดใหญ่ หนังใหญ่ อันนี้ก็ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ อันนี้สิเป็นลำไยคริสตัลนี่ มีอยู่สี่สายพันธุ์ ยายเอาออกมาพันธุ์เดียว ยังมาหาหม่องปลูกบ่ทันได้ นี่เด้ นี่ล่ะแค แคไทย แคไทย แคโบราณ ดอกเพิ่นสิคือแคฝรั่งเด้อพี่น้องนี่ ดอกเพิ่นสิคือแคฝรั่ง นั่นต้นหนึ่ง สองต้น ยายเอากิ่งเพิ่นออกไปปลูกมื้อวาน เอากิ่งเพิ่นออกไปปลูก แซ่บหอม นึ่งใส่ปลาแซ่บๆ เด้ ยายขยายไปได้หลาย ถ้าพี่น้องคนใดต้องการแบบว่ายายก็สิสับกิ่งขายนะ บ่ได้แจกเด้อพี่น้อง <laughs> นี่เด้ แค ยายเสียบแบบนี้ล่ะ เสียบบ่คือมอน นี่ก็บักเขียบหนัง อันนี้ก็บักแหนบ นี่บักเขียบ ยายได้ 12 ต้น บักเขียบหนังเขียวเกษตรอยู่ นี่ อันนี้ก็แค ยายเสียบเลยหลาย หลายขุมอยู่พี่น้อง ให้ว่าหม่องนี้แน่นเบิดแล้วที่นี่ บ่ว่าง บ่มีหม่องปลูก ลงกระเจียว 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 อันนี้สิเป็นหมากละมุดแอปเปิ้ล หน่วยเท่ากำปั้น ถ้ามาลุ้นสิได้กินบ่ หน่วยใหญ่แล้ว ฝรั่งกิมจู เดี๋ยวยายก็สิตอนหัดเสียบตอเสียบหยังไป เอาต้นแคออก เพราะว่าแมงซ้างแมงอันนั้นมันลงต้นอันบักม่วงยายเห็นบ่ มันกินใบยอดอ่อนบักม่วง ยายเลยตัดต้นแคออก เอาไว้สองต้นพู้นกินบ่เบิด ผักบุ้งก็หลายพี่น้อง ผักหลายอยู่จ้า นี่เด้ผักแค แคไทยนี่ล่ะ ยายเอามาเสียบตอนหน้าร้อนเนี่ย เพิ่นงามแล้ว อันนั้นหมากน้ำเต้า ขนุนสุริยา บักมี่สุริยา ถืกฝนกำลังแทงยอดออก ถืกฝนแล้วงามแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหมากอันอิหยังลูกดำๆ ลูกดำๆ ที่อยู่เพิ่นออกหมากนำลำต้นดำๆ เพิ่นเอิ้นหมากองุ่นบราซิลว่าซั่น โอ้ย บักมี่เบิ่ง <laughs> บักเขียบหมุบตุบสูบอยู่ เพิ่นถืกฝน อันนี้ส้มโอทับทิมสยามพุ้นน่ะ แทงยอดออกหลายหลาย ฝนตกมาหมุบเตบเสบ หมากพร้าวยายว่าหมากพร้าวอัน หมากพร้าวกะทิเด้นี่พี่น้อง หมากพร้าวกะทิที่เป็นยางๆ น่ะ ยายบ่ทันได้มีหม่องปลูก สิปลูกไว้นี่ หรือสิปลูกไว้นี่ นี่ เก็บแล้วสิผัดผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งอยู่สวนนี่ อยู่สวนยายนี่ล่ะ มาขายหยังน้อ เพิ่นมาขายหยัง <laughs> ส้มโอทับทิม อันนี้มันอันอิหยังเกาะ มันตีนช้าง มันอิหยัง มันข้าวก่ำนี่ เพิ่นออก โอ้ย เพิ่นออก นี่ เพิ่นออกแล้วพี่น้อง มันข้าวก่ำใหญ่ตีนช้างเพิ่นเอิ้น หลานเอามาให้ปลูก ยายก็สิขอพ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง ยายก็อยู่กับฮั้วกับสวนน่ะจ้า ขอบคุณค่ะ ม่วน ม่วนอยู่กับปลูกต้นไม้อยู่สวน ตื่นขึ้นมาชมสวนพี่น้อง ยายมักแบบนี้ สิหาเวลาปลูกอันนี้ส้มสายน้ำผึ้งนี่ ยายสิหาเวลาปลูก ทยอยปลูกนะพี่น้อง หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย